ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีฮะและสวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ติดตามดูด้วยนะครับขอให้มีความสุขมีเงินมีทองไม่ต้องมีเยอะฮะมีพอกินพอได้กินพอได้ใช้นะฮะแล้วก็นะครับปีหน้าก็เป็นปีที่มันก็จะลำบากปีหนึ่งแต่ก็มี ทิศทางที่มันอาจจะดีขึ้นนะฮะถ้าเราได้เงินดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะหรือค่าแรงมาขยับรอบสองขึ้นอีกก็อาจจะดีวันนี้มาคุยเรื่องสนุกสนุกครับแต่ว่าฟังแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะฮะคือรัฐบาลทุกรัฐบาลแหละเวลาปีใหม่เขาจะให้ขึ้นทางด่วนฟรีประมาณ ห้าหก เส้นทางนะฮะที่จะขึ้นฟรีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแต่วันนี้มันมีปัญหาเลยฮะเพราะคนเขาไปเห็นว่าเจ้าหน้าที่การทางพิเศษเนี่ยนะครับไปโพสต์ข้อความว่าอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าทำงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นวันที่หมาขึ้นทางด่วนฟรีแทบทุกสายทางนะฮะเจ้าหน้าที่รายนี้เนี่ยนะฮะเช็คอินที่อาคารศูนย์บริหารทางพิเศษการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมรถทัวร์ก็ต้องมาสิครับคำว่าหมาขึ้นทางด่วนฟรีนี่แสดงว่ามึงด่าประชาชนใช่หรือไม่แสดงว่าคุณเหยียดคนใช้บริการใช่หรือไม่นะฮะเพราะพูดอย่างนี้เนี่ยมันจะคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนก็เลยเข้าไปอัดการทางพิเศษกันเละเทะไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ไม่มีทางหมายความเป็นอย่างอื่นเพราะยังไปต่อคอมเมนต์ยังไปตอบเมนต์นะฮะว่านะฮะว่าบันเทิงตั้งแต่บ่ายยันดึกเลยทุกสายทางคือหมายว่าตัวเองทำงานหนักฮะและสุดท้ายก็มาลงที่ชาวบ้านชาวบ้านเขาเลยบอกว่าโอ้โหดูซิพนักงานคนนี้ปีใหม่แล้วก็เลยได้ชีวิตใหม่แล้วก็ต้องหางานใหม่ด้วยนะครับพนักงานที่ไม่รวมลูกจ้างควรให้สอบภาคกของกพก่อนไม่ใช่เอาใครก็ได้เข้ามาทำงานดูซิว่าจะเหลือกี่คนนี่คนเขาโมโหแล้วเขาตอบกลับนะครับเขาบอกอะไรสิงร่างอยากหางานใหม่หรือไงนะฮะแรงจูงใจเขาแย่มากแสดงว่าเราเป็นหมานะฮะแล้วคนก็บอกว่างงทำไมต้องเหยียดลูกค้าเขาได้อะไรจากการเหยียดครั้งนี้นะครับโกรธอะไรผู้ใช้บริการเนี่ยถึงได้เหยียดเขาขนาดนี้นี่คือทัวร์เข้านะครับตอนนี้ร้อนไปถึงผู้ว่าการทางพิเศษแล้วเลยครับผู้ว่าการทางพิเศษรีบออกมาขอโทษเลยนะฮะข่าวยังไม่ทันจะจบเลยนะฮะคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุขผู้ว่าการทางพิเศษในประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเห็นแล้วเห็นข้อความที่พนักงานโพสต์และแชร์กันแล้วนะเรื่องหมาขึ้นทางด่วนฟรีเขาบอกเขาสอบถามพนักงานคนนั้นละบอกว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ตั้งใจจะสื่อในพื้นที่ส่วนตัวว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยมันมีการจุดพลุทำให้สุนัขตกใจวิ่งขึ้นบนทางด่วนเป็นประจำทุกปีนะฮะก็เลยลงโทษภาคทัณฑ์พนักงานคนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอโทษผู้ใช้บริการด้วยนะฮะที่ไม่สบายใจนะต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าขอโทษนะฮะเขาบอกว่าขออภัยฮะขออภัยและขอโทษด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณเห็นไหมครับคนเราเนี่ยฮะเวลาปากดีเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็จะอย่างเงี้ยฮะเวลาเราจะโพสอะไรเนี่ยนะต้องนึกก่อนนะเราสังกัดองค์กรอะไรนะครับ แล้วเราต้องคิดก่อนว่าหัวใจคือการให้บริการนะครับการขึ้นทางด่วนฟรีเนี่ยไม่ได้หมายว่าประชาชนต้องขึ้นฟรีนะฮะเดี๋ยวรัฐก็ต้องเอาเงินไปชดเชยมันก็เงินจากภาษีประชาชนนั่นแหละครับเพราะนั้นนะฮะวิธีดีที่สุดในเรื่องนี้คือตบปากตัวเองหนึ่งทีฮะแล้วคนก็จะให้อภัยครับ